สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราได้พูดถึงวิธีการพิมพ์ด้วยเสียงใน Google Doc นะครับ โดยการใช้ tools ที่ชื่อว่า Voice Typing นะครับ ซึ่ง Tool Voice Typing Tool Voice Typing อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง test ดูผม allow ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่ง เป็นภาษาไทยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลอง test กันดูอีกรอบนะครับอ่านะครับ ผมจะลอง test ในการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับอ่าอันนี้เราสามารถพิมพ์ด้วยเสียงได้แล้วนะครับ โอเค confirm ว่าพิมพ์ได้ จากนั้นครับ เรานอกจากที่เราจะทำการพิมพ์ด้วยเสียงแล้วนะครับ เรายังสามารถถอดเทปจากไฟล์ เอ็ม พี สาม จากไฟล์บันทึกเสียงที่บางครั้งเราจะมีการบันทึกในห้องประชุมนะครับ เราสามารถใช้ตัวโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ ในการถอดเทปบันทึกเสียงมาอยู่ในไฟล์ของ Google ได้นะครับตัวโปรแกรมนั้นนะครับก็คือตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า วี บี Audio Cable นะครับ เราสามารถเข้าไปที่ลิงก์อันนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ ชื่อลิงก์ วี บี audio com cable นะครับ พอเราเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ จะขึ้นหน้าตาเหมือนอย่างนี้ จากนั้นครับให้เราเลือกตัวโปรแกรมที่จะ Download ให้เรา Download ที่เป็นตัว for Windows หรือถ้าเครื่องใครเป็นเครื่อง Mac ก็ Download ที่เป็น for Mac ไป ในที่นี้ผมคลิก Download ของ Windows ไปนะครับ พอ Download ออกมาแล้วครับ ผมจะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า VBCableDriver มานะครับ เป็นไฟล์ zip จากนั้นครับผมทำการคลิกขวาที่ไฟล์นี้ แล้วก็ extract ออกมานะครับ ก็คือแตก zip นั่นเอง แตกไฟล์ เราจะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า VBCableDriver Pack สี่สิบสาม นะครับ จากนั้นครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ผมลงมาหาตัวติดตั้งครับ ตัวติดตั้งจะอยู่นี่ครับ VB Cable Setup จุด exe เราเลือกให้ตรงตามกับตัว Windows ที่เรามีอยู่นะครับ ถ้าเป็น หกสิบสี่ บิต ผมก็เลือก เอ็กซ์ หกสิบสี่ แต่ถ้าเกิดเราเป็น Windows สามสิบสอง บิต ก็เลือก Setup ธรรมดา แต่โดยทั่วไปแล้วจะเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ ทั้งหมดนะครับ ผมก็คลิกขวาครับที่ตัว Setup หกสิบสี่ บิต อันนี้ จากนั้นครับผมเลือก Run as Admin ครับ จากนั้นระบบจะขึ้นให้ install driver ครับ เราต้อง install driver ก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานตัวโปรแกรมนี้ได้ ผม install driver ครับ เขาจะถามว่า install ไหมเราก็โอเค install ผมขอเอานี้ออกก่อนครับอันติ๊กไว้ก็ได้ install ครับ รอสักครู่ครับอ่าเรียบร้อยครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ install driver เข้าไปในเครื่องของเรา จากนั้นกดโอเคครับ เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้ง driver นะครับ แต่การใช้งานยังสามารถใช้ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราต้องเข้าไปทำการตั้งค่า setting ตัวไมโครโฟนและตัว speaker ของเราก่อน วิธีการตั้งค่าครับ ผมก็เข้าไปที่เมนู Start Window ตรงนี้ครับ จากนั้นครับเลือกที่ Setting ครับ เราจะได้ไฟล์ Setting ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าต่าง Setting ให้เราเลือกไปที่ System ครับ จากนั้นครับเข้าไปที่หัวข้อชื่อ Sound แล้วให้เราเลือกครับ เปลี่ยน in เปลี่ยน output ครับ จากเดิมทีเราไม่รู้ว่าเป็น out เราจะเป็น output ที่เป็น speaker ของเรานะครับ ให้เราเลือกเป็น output ที่เป็น cable ตัวนี้นะครับ ส่วนของ input ก็เช่นเดียวกันครับ ให้เราเปลี่ยน input ครับ จากอันนี้ให้เป็น cable เช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้ผมจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะถ้าเกิดผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วไมค์ผมอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอทิ้งเอาไว้อันนี้สักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอบรรยายต่อก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลองกันนะครับ พอเราเปลี่ยนตัว input ให้เป็น cable input ตัว วี บี Audio Cable นี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการเปิดตัววิดีโออะไรก็ได้สักอันหนึ่งครับที่เราต้องการครับ พอเราเปิดวิดีโอที่เราต้องการนะครับ จากนั้นครับให้เราทำการเปิดตัวโปรแกรม Google Doc เอาไว้นะครับ ผมจะทำการเปิด สอง หน้าจอนะครับ เปิดอันนี้กับเปิดวิดีโอนะครับ เมื่อไหร่ที่ผมกดบันทึกปั๊บแล้วผมกดรันวิดีโอปุ๊บนะครับ ไฟล์ตัวเสียงพอเสียงมีการบรรยายปุ๊บนะครับ ก็จะมีการถอดเทปเข้าไปใน Google Doc ให้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยววิธีการทำงานเรามี step อะไรบ้างนะครับ step การทำงานก็คือพอเราเปลี่ยนตัว Input อันนี้เป็น Cable Input นะครับ เราทำการเปิด Google Document กด Record แล้วก็เปิดไฟล์เสียงได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำการถอดเทปให้อัตโนมัติ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ผมกดเปิดตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนในส่วนของตัว Input ให้เป็น Cable Audio Input นะครับ พอผมเปลี่ยน Cable Audio Input เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมกดตัว Google Recording นะครับ Google Voice จากนั้นครับผมกดตัว Play Video ครับ แล้วเดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะถอดเทปได้หรือไม่ ครับ เป็นยังไงครับ พอเราลองกด play ปั๊บ เรากดบันทึกเสียง อันนี้ก็จะถอดเทปออกมาให้เราอัตโนมัติทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการถอดเทปเสียงจากไฟล์ Audio นะครับ ไฟล์เสียงต่างๆนะครับ เราสามารถใช้งานตัว วี บี Audio Cable อันนี้ได้นะครับ เราลองไปใช้งานเพื่อถอดเทปต่างๆได้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของ session นี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ